ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วขาวเขียว โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุงด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 61 หมู่ 7 ตำบลสามขา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เป็นโรงเรียนคุณภาพ มีโรงเรียนเรียนรวม 2 โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านบึงทอง และโรงเรียนบ้านแก้งเดื่อ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 22 คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 182 คน ผู้บริหารโรงเรียน นายสุขสันต์ จุฑารัตน์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คุณธรรมนำความรู้ พัฒนาสู่นักเรียนในศตวรรษที่ 21 เอกลักษณ์ของสถานศึกษา คุณธรรมนำวิถีพอเพียง คำขวัญของสถานศึกษา ขยันเรียนเพียรทำดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม นำพาประชาธิปไตย ปรัชญาของสถานศึกษา ปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำสถานศึกษา ขาวเขียว วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง มุ่งมั่นจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้คุณภาพมาตรฐาน ใช้คุณธรรมนำความรู้ ผู้เรียนรักการอ่าน รักการทำงาน มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม คุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย มีความรับผิดชอบ รอบคอบจิตอาสา มีความพอเพียง ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับคุณภาพ 3 ดาว โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง มีบรรยากาศร่มรื่น ปลอดภัย มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีลานธรรม มีป้ายพุทธศาสนสุภาษิตติดตามต้นไม้บริเวณโรงเรียน มีการทาสีอาคารเรียนอย่างสวยงาม เอื้อต่อการเรียนการสอน การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีห้องศาสตร์พระราชา ห้องคุณธรรมนำวิถีพอเพียง ห้องเรียน ห้องพิเศษ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วัสดุ สื่อ อุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยี พร้อมใช้เอื้อต่อการเรียนรู้และปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบและต่อเนื่องทุกปี โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ตลอดปีการศึกษาตามแผนปฏิบัติการ โครงการ ในการปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน โดยมีการกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานที่ชัดเจน คือ มีโครงการและปฏิทินการปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมตามโครงการ มีคำสั่ง มีการปฏิบัติงานแต่ละโครงการ และมีผู้รับผิดชอบครบถ้วน มีการจัดค่ายคุณธรรมนำวิถีพอเพียง มีกิจกรรมคืนครูสู่ห้องเรียน กิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตามกรอบอัตลักษณ์แนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม มีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน และได้มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ เว็บไซต์ เพจของสถานศึกษา จัดกิจกรรมหน้าเสาธง ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในโรงเรียน จัดนิทรรศการภายในและภายนอกโรงเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น จัดนิทรรศการณวัดสว่างบึงทอง ในการประเมินหมู่บ้านศีลห้า การประชุมสัมมนาในกลุ่มโรงเรียนเครือข่าย และมีหน่วยงานภายนอกมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ผู้บริหารบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ใช้หลักธรรมาภิบาลอย่างเป็นระบบครบวงจร PDCA ขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลาและเต็มเวลา นิเทศการเรียนการสอนตามกำหนดเวลา พูดจาสุภาพเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการบริหารงานอย่างโปร่งใส และตรวจสอบได้ มีแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการดำเนินงานตามแบบแผนแบบประเมิน สรุปรายงานผล ผลที่เกิดกับครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม บูรณาการคุณธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชา และกิจกรรมที่สอนอยู่ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าอิสระตามความสนใจ ผสมผสานการมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการ กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ ส่งเสริมให้นักเรียนแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยีด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม อัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เข้าสอนตรงเวลา พูดจาสุภาพ เตรียมสื่อการสอน อุปกรณ์ในการสอน ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ช่วยเหลืองานโรงเรียน อุทิศเวลาให้ทางราชการ ประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน เช่น โครงงานสวดมนต์สร้างสมาธิเจริญปัญญา วินัยสร้างได้ด้วยตัวเรา โรงเรียนสะอาดปราศจากขยะ ส่งผลให้นักเรียนมีวินัย พูดจาสุภาพ ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีจิตอาสา ทิ้งขยะตามที่จัดเก็บ ช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสา และมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด ปิดไฟ ปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกมากขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง ปีการศึกษา 2565 ผ่านในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 82.14 และมีผลการประเมินอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ผ่านในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 92.14 การได้รับการยอมรับ ผลจากการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ตามกรอบคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน พบว่า พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนในโรงเรียน ลดลง และเกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น การดำเนินงานประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ โดยทุกคนทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือ ตรวจสอบประเมินผล ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ตลอดจนหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งนับเป็นการพัฒนานักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนได้อย่างยั่งยืน ส่งผลดังนี้ โรงเรียนผ่านการประเมิน เป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2565 ได้เผยแพร่ผ่านเพจและเว็บไซต์ของโรงเรียน ผ่าน YouTube และมีหน่วยงานภายนอกมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เช่น โรงเรียนบ้านหนองโพนสูง อำเภอนามน โรงเรียนท่าแห่วิทยาคม ตำบลฆ้องชัย อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปขยายผลให้แก่นักเรียน ที่เข้าค่ายในการชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของจังหวัดกาฬสินธุ์ในปีการศึกษา 2566 ภาพความสำเร็จ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับคุณภาพ 2A โรงเรียนผ่านการรับรองรอบที่ 4 จากสำนักการรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ.โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมสพฐ.ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับ 2 ดาว โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนผ่านการประเมินได้รับรางวัลสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ปีการศึกษา 2566 ระดับดีเด่น ด้านผู้บริหาร ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู ได้รับรางวัลเพชรเสมากาฬสินธุ์ 3 ด้านครู ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชาติ ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นจากสมาคมครูกุชินารายณ์ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับรางวัลตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ได้รับรางวัลเพชรเสมากาฬสินธุ์ 3 ด้านนักเรียน ปีการศึกษา 2565 นักเรียนเข้าร่วมประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสพฐ.จำนวน 1 รายการ การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท web editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 นักเรียนเข้าร่วมประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ จำนวน 10 รายการ กิจกรรมต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมขับร้องเพลงประเภทต่างๆ ปีการศึกษา 2566 นักเรียนได้รับรางวัลเนื่องในวันภาษาไทย มีผลงานในระดับเขตพื้นที่ดังนี้ เด็กหญิงธิติรัตน์ดลแพ้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทแต่งคำประพันธ์กลอน 4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เด็กหญิงออนปริยายวงใย ได้รับรางวัลการเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เด็กหญิงออนปริยายวงใย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในการกล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อ รักษาชาติและความเป็นไทย ไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ผลจากการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีวินัย มีความรับผิดชอบ รอบคอบจิตอาสา และมีความพอเพียง ส่งผลให้บุคลากรในโรงเรียนมีสัมพันธภาพที่ดี มีแบบอย่างที่ดีกับนักเรียน โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและชุมชน นักเรียนมีคุณธรรม มีส่วนร่วมในการเรียนอย่างมีความสุข และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีโอกาสทางการศึกษาสูงขึ้น อันจะส่งผลให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ